นี้เลยค่ะ ตีนแบบนี้พี่น้องเบิ่ง เอ็น โอ้ยพี่น้องค่าตั้งกล่องก็รับโทรศัพท์บางนั้นซีแต่บอกคงไข่จืดเมื่อตลอดสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องเมื่อสักครู่สักคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาจากพี่น้องจ้าวันนี้พามากินตำเล็บมือนางกับพี่น้องค่ะตำเล็บมือนางแล้วก็มีขนมเส้นมาพร้อมถือขนมเส้น ตีนแบบนี้เลยค่ะ ตีนแบบนี้พี่น้องเมืองแต่โอ้ยมาห่องแห้งฝันลูกตกเฮียน โอ้ท้องยานไม่ตัดเจ้า ผู้ใดผู้ไปลักเปิดไม่เว้นไว้ไหม แบตสิเมิด <coughs> โอ้บอกพี่นี่ไล่กาด โอ้โห <coughs> ตีนไก่อวบๆพี่น้องแกะเองนะคะเนี่ย ตีนไก่ตลาด โอ้มาแหกข้อค่ะถึงมาจับกินบอกพริก ไอ้แม่ว่าสงสัยเธอสิเป็นโรคกินบักพริกไม่ได้แล้วทำไม <laughs> เสียดายว่ามีบักทัวพี่น้อง แบบ แกะเองมึงไงไปยัง เอ็นมัน สิว่าเอาหนึ่งให้ฟัง ปกติตำหุ่งบ้ากันใส่บักพริกจักหน่วย กูหมักแบบเผ็ดๆเลย มันซื้อมาเป็นถุง ใหญ่ๆบักพริกแห้งมันกับปั่นเนื้อบ้านมันอยู่ทั้งตึกพี่น้องก็เลยบ่อยากตำ ได้ปั่นไว้ว่าซั่นค่ะ ย่ามใส่มันตักใส่ทีละ4บวงเต็มๆพี่น้องบวงใหญ่ๆจังเสีย4บวง บาทเนี่ย หมู่บ้านบัดนี้ว่าเล่นแบบพริกเหมือดบัดนี้ลองปั่นเบิ่งว่าเอาเบิ่งเด้อคันสิตำกินปกติคือจังพี่น้องเพิ่นทั่วไปเนี่ย10หน่วยจังซี่มันสิได้บักพริกส่ำใดพี่น้องเบิ่งตวงเบิ่ง4บวงพี่น้องบักพริก50หน่วย โอ้ซุมื้อกินเทื่อละส่ำนี้ ตายก็ยังแม่นมันสิตายพี่น้อง อันนี้20 บ่ได้มาว่าอวดเก่งกินบักพริกหลายบ่แม่น บ่รู้ว่าเจ้าของกินหลายปานนั้น ความโง่น่ะพี่น้อง กินก่อนแซ่บแฮงไหมเจ้า ส่องมองไม่ก่อน เอ็นมัน น้ำมันกินเผ็ดซุมื้อมันก็ลึงนะพี่น้อง กินเท่าใดมันก็บ่เผ็ดเนาะ เผ็ดอยู่แต่มันก็ลึงแล้วเห็นไหม สั่งบ่ตาย คันแม่นมื้อวาน นี่หาเฮ็ดจั่งซี้จักเทื่อ บอกเจ้าของแล้วพี่น้อง มันสิตาย สิมากินบักพริกมื้อละ 50 60 หน่วย โอ้ย เดี๋ยวเบิด แซ่บมาก บักพริกกับพี่น้อง เพราะเรื่องกินเผ็ดเก่งกินได้กินได้มันก็กินได้พี่น้อง แต่ว่าคันสิกินซุมื้อแบบมื้อละ50 60โอ้ยมันก็บ่ไหวนะพี่น้องว่าบ่ พี่น้องเพิ่นว่าจะกินเผ็ดคักหลายมันก็บ่เผ็ดเด้พะนะ ก็บ่เผ็ดเราจะของเรื่องแล้วเนาะ แต่ว่าปริมาณมันหลายโพด ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ย้านตายย้านเฮาตาย <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ อ๋อ มึน แดดเบิด ชอบพี่น้องตีนไก่ เพื่อตอนแกะเมื่อยเมื่อย <laughs> ยืนได้ละ 2-3 ชั่วโมงพี่น้องยืนแกะ ยืนเอาแถวว่า
我来了。我来了，哇！我有星星去哪里？我记得那边还有箱子。我拿到这个小时，我找到一个小时。
อืม
我放啦。这箱子还有。
อืม น้ำสด
妈妈，拿不到。
ยังตีนหนึ่ง อิ่มแล้วเดียว อิ่มพอดี อิ่มขนมเสร็จกินขนมเสร็จหลายพอ
我有这个，我弄坏了。这个鬼不见了，可是我弄坏了啊。
那我会的，来拍有出来吗？有，我都快点。
คำว่าเป็นฮ้อนท้องอ่ะ ว่ามันออกฮ้อนท้องเลยพี่น้องเป็นลมฮ้อนในท้อง บางคนบอกว่ามันเป็นกรดไหลย้อนติว่าซั่น ก็อาจสิแม่นค่ะพี่น้อง ก็สิบ่รู้ว่าเจ้าของกินบักพริกพะโล้พะโตรู้อยู่ว่ากินเผ็ดแต่ว่าบ่ได้คิดว่ามันสิไป50 60ปานนั้นพี่น้อง มันก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งเมื่อวานนี่ พอหมกพริกมันหมดพอดีแล้วมันบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อบัดนี้ซุ่มปั่นไว้มันเลย หมดแล้ว บัดนี้เลยลองตวงเบิ่งน่ะพี่น้อง4บ่วงนี่มันสิเป็นเท่าใดว่าซั่นว่า ปาดโธ่ว่าซั่นปานนี้ติ โอ้ยคือว่ามันตับไตใส่พุงข่อยมันสิพังไปแล้วพี่น้อง ได้ให้หลายขาดนี่ซ้ำนี่พี่น้องเป็นตะเพ็ดบ่สีเนี่ยก็ถือว่าเผ็ดอยู่นะ20หน่วยนี่พี่น้องนี่20กว่าลูกเนี่ย นั่นล่ะ โอ้ก็ยังเผ็ดอยู่ก็ยังมีว่ารสเผ็ดอยู่บัดนี้ฟาดไป50 60หน่วยซุมื้อซุมื้อโอ้บ่ตายทุกคนซะดอกก็เลยลดลงพี่น้อง <laughs> ก็ขอบคุณผู้ เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่คอยติชมแล้วก็ติเตือนแบบว่าเตือนแล้วก็ให้กำลังใจ ตลอดมาพี่น้องแล้วขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง นั่นล่ะเทิงบางคนก็เทิงกันให้คำแนะนำให้โน่นให้นี่ก็ฟังมาพี่น้องแนวใดเฮ็ดบ่ได้ ก็บ่ได้เฮ็ดแนวใดมันพอเฮ็ดได้ปรับปรุงได้มันก็ปรับปรุงอะพี่น้องเนาะบางคนจะว่าเอ้ยอีห่านี่ลื่นคว่ำว่า <laughs> บ่ได้ลื่นคว่ำพี่น้อง <laughs> บางเทื่อก็อยากมันก็เป็นนิสัยเจ้าของค่ะนะพี่น้องบางเทื่อนะ <laughs> สละค่ะน่าติดแขววะ ไปแล้วพี่น้องคะพอกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาสนับสนุนทุกๆช่องทางนะพี่น้องฝากแฟนเพจ Facebook WernWoei Family น้ำอีกหนึ่งช่องทางกับมี TikTok น้ำค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube เฮาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำค่ะพี่น้องคะขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะพี่น้องร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อไปแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะเกิดไปยังกระซือพี่น้อง สละ